สวัสดีค่ะ อันนี้คืองานเอ่อที่เรารับทำ บางตัวก็จะเป็นงานขายหน้าร้าน บางตัวก็จะเป็นงานที่เอ่อลูกค้าเขาเอ่ออยากได้สีที่ ไอ เข้ากับทีมงานของเขานะคะ ซึ่งก็จะมีหลายอย่าง อันนี้ก็จะตื่นเช้ามาก็จะมั่วๆหน่อย ยังไม่ได้เลือกคัดให้มันเป็นเซตจริงๆตั้งใจตอนแรก ตอนแรกตั้งใจจะคัดให้มันเป็นเซตอ่างาน อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ ของชำร่วย อ่าช่อดอกไม้ถ่ายพรีเวดดิ้งของตกแต่งอะไรพวกเนี้ยค่ะ อ่าสรุปสุดท้ายก็คือตื่นเช้ามาก็ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ มันก็จะมีเอ่อ อันนี้งานจ้าง คือทำแจกันดอกไม้ เหมือนเวลาสมมุติว่าเขาเกิดก็เปิดอยากเปิดร้านอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็จะมาจ้างเราทำเนี่ยช่อนี้ชอบพรีเวดดิ้งช่อนี้ช่อสวยมาก น้องถ่ายรูปเสร็จแล้วน้องส่งรูปมาให้ดูแบบอืมเจ้าสาวสวยมาก อันนี้สำหรับรับปริญญานะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ อันนี้งานรู้สึกว่าจะเป็นงานพิเศษ อันนี้ช่อถ่ายพรีเวดดิ้งเหมือนกัน อันนี้จากการน่ารัก เอ้ยไม่ใช่จากการเมื่อกี้ ตาลาย ก็จะมีงานพวกเนี้ยค่ะมาให้ทำเรื่อยๆตลอด เอ่อ ก็ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่ยังแบบ เอ่อ มีงานให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ